โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
พวกเราวงวีเดอะเกียนวง
อยู่ในเกม อีกแล้วแล้วก็นี่ครับได้เป็นสมาชิกใหม่มาครับวันนี้เป็นวันที่3แล้วการเล่นก็ได้ครับได้มาก็เลยจะเพิ่มคุณภาพของอาจจะเพิ่มคุณภาพของเพลงได้เยอะกว่านี้นะครับ
ตัว โอเคครับ
ก็ ลองฟังดูอีกครั้งครับเพื่อนๆชาว Facebook หรือ YouTube ก็ได้ช่วยกันกดไลค์ให้มากๆด้วยนะครับลองฟังเพลงนี้ดูครับเพลงแพ้คำว่ารักครับ ของ Calorie Baba ครับลองฟังดูนะครับอ่ะไป
เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันวางใจ เชื่อใจทุกๆคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะพูดว่ารัก ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่าลังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลย จะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำว่ารัก ได้ไหม คนที่เธอคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ คำคำเดียวที่ทำให้ฉันชื่นใจ และทำให้เสียใจ มากมายเท่าเท่ากัน แต่คำคำเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้อยู่อย่างนั้น คือคำว่ารักคำเดียว ที่ต้องการ ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่าลังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลย จะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำว่ารัก ได้ไหม คนที่เธอคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่ นี้ที่อยากขอเธอ
ครับก็ ผลงานนี้ก็จบแค่นี้เป็นไงครับสมาชิกใหม่วงเรา เราคุยกับ คนดูหน่อยครับ
อะไร
คุยกับคนดู <laughs> เราคุยหน่อยครับ
ไม่คุย
ก็กดไลค์หน่อยนะครับ ก็อ่ะ พอครับ